น่าจะเกิดใน
ปี
ช่วงปีตั้งแต่ 2506 น่าจะ6 เพราะว่าพี่ปูนี่ถูกฝากเรียนอยู่โรงเรียนโชคชัยสามัคคีโรงเรียนโชคชัย
16 17
แต่
โชคชัย
รุ่นหนึ่งอ่ะจะถูกฝากเรียนที่โรงเรียนโชคชัย
โชคชัย
ค่ะ
โชคชัยพรหมบุตรเหรอคะ
โชคชัยพรหมบุตร
ไม่ใช่โชคชัยพรหมบุตรแต่โชคชัยเฉยๆค่ะ
โชคชัยเฉย
สมัยก่อนพรหมบุตรคือโรงเรียนบ้านม.1
แต่ อาคารมันอยู่
ถึงม.3
เราไปใช้อาคารไหนนะคะ
ป
ก็ใช้ฝากที่อาคารโรงเรียนโชคชัย
.5 ถึงป .7 เขาเรียกป .5
อ๋อ
รุ่นหนึ่ง
ถึงป.7 ป.1
ไม่ใช่รุ่นที่ยังเป็นม.1 อยู่
ก็หนูมาเรียนป .5 ถึงป .7
ก็เรื่องของหนูอันนั้นรุ่นหนู คนละรุ่น
หนูว่าหนูเก่าแล้วนะ
ตัด
ยังมีเก่ากว่าหนู
ทีนี้
นี่ออกก่อน
อีก
รุ่นพี่
นะคะ
A2 กี่บาทนะ
ปุ๊เนี่ยที่เป็นรุ่นที่จะได้เรียนม
A2 มันน่าจะแพง
.1 ถึงม.3
ร้อย
รุ่นที่ครูกำลังเรียนนั่นแหละก็มีม.8 เพราะฉะนั้นพวกม.8 ได้เรียนม.8 นี่โชคเก่งมากๆ
มแปด
อืมมแปดก็
ม .6 ม.7 ม.8 จบม.8 ในหลักสูตร
ปริญญาแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
น่าจะประมาณปริญญาเทียบตอนนี้ไหมคะ
ปริญญา ไม่ใช่ปริญญาเทียบป
มหนึ่ง
น่าจะเทียบป .2
ม .8 คือมศ 5
เท่ากับมศ .5
เอา
อ๋อเท่ากับม
อืม
อันนี้รูปเรียงให้พี่หมึกจัดการไปเขาจะเขียนคุณ
สห้า อันนี้
ตอนนี้ก็เขียนไว้เลยว่าตอนนี้ตอนฝากเรียนที่วัดใหม่น่าจะเป็นพ.ศ.
สองพันเท่าไหร่คะ
งั้นทีนี้ร้านเขา สแกนภาพสแกนภาพ
2508
แพงไหม
อันนี้กาแฟของ
สแกนเองก็ได้เราสแกนเองก็ได้
ภาพ ไม่ค่ะที่หนูจะให้ร้านเขา
หนูเอาดินสอเขียนด้านหลัง
อัดภาพให้นะ
ภาพลำดับภาพที่แล้วก็พศ
เขาไม่เสียค่าสแกนใช่ไหมคะ
แล้วค่อยมาเรียงลำดับภาพเอา
อันนี้น่าจะเป็นพิธีไหว้ครูเริ่มสร้าง506แล้วก็
เขาก็ต้องสแกน
ครูได้มาเรียนตอนปี
อ่า มีน้องยาน้องฟิว ก็น้องเลขา
2508
508
แต่เขาวางศิลาฤกษ์น่าจะเป็น506หรือ7อะไรนี่แหละ
วางศิลาฤกษ์
แล้วก็ พอครูมาเรียนน่ะก็ ฝา เขาเอา รู้จักไม้ไผ่สานไหมเสือลำพืน
อ๋อ
เขาเรียกเสือลำพืน
อ๋อที่
ที่เขาไว้ตากข้าวเขาสานด้วยไม้ไผ่
อ๋อแล้วก็ อ๋อนึกออกค่ะ
อ๋อเหมือน
คนโบราณเขาก่อนจะเอาข้าวไปสีเอาข้าวมาตำนะเขาจะต้องตากก่
เรียกลำพูน มันเหมือนกับลำแพนไหม
อ๋อแล้วก็เอามาทำ
เสือลำแพน
อนเพื่อ
ผนัง
ไม่เคย
ไม่
ให้มัน
เห็น
เหมือนกันใช่ไหมคนละอัน
แห้งดีเขาบอกว่าไปตำมันจะไม่มุ่นมันก็คล้ายๆเป็นวิธีการฆ่าไล่มอดไล่เชื้อ
ค่ะ
ตากเสร็จแล้วเขาก็ทีนี้ไอ้เมื่ออุปกรณ์ตัวนี้ก็เลยมีคนคิดเอามาทำฝาห้องเรียนให้พวกครูเนี่ยได้เรียนก่อน
โอ
เทอมหนึ่ง
้ มีภาพไหมคะ
ไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าเกิดจากความร่วมมือกันของประชาชนกับข้าราชการคือรุ่นนั้นรุ่นนายอำเภออนันต์
แสดงว่าเป็นชุมชน ก็เลยมาเป็นสามัคคี
ด้วยความร่วมมือของประชาชนไม่คือไม่มีใครจัดสรรงบประมาณอะไรมาให้ เขาช่วยกัน ก็มาเอาที่สาธารณะคือก็เรียกบึงหัวปลือตรงเนี้ย
อ่า
อ๋อ
ตอนหลังเปลี่ยน
บึง
อ๋อบึงหัวปรือหัวปรือ
เป็นป่าปือ
นะ
ตอนหลังทำไมตอนนั้นเขาบอกป่าปือ
ก็ทุ่งหัวปลือทุ่งป่าปลือได้หมดนั่นแหละ
บึงป่าปรือ
อ่า
แต่ที่จริงคนชาวบ้านเขาจะเรียกหัวปลือ
หัวปือ
นี่ก็คนก็กลัวไม่เข้าใจมันหัวปลือเรียกป่าปลือป่าปลือจะไม่ถูกนะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นที่ลุ่มถ้าป่าปลือมันจะที่คนไม่รู้ก็จะเข้าใจว่าเป็นคนป่าในป่า
แล้วเขายังใช้ทำนาไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นบึงเป็นที่สาธารณะไม่มีใครเป็นเจ้าของ
ไม่ใช่ ไม่มีใครทำนาค่ะ
เราได้กี่ไร่คะเนี่ยอาจารย์
อืม ได้
ตอนนั้นที่มาเริ่มเราไม่รู้ว่าเราจะได้กี่ไร่แต่ขอมาสร้างก่อนให้มันเป็นถมเป็นเกาะเกาะ
อ๋อ
เอาดินถมก็ขุดร่องไม่เห็นไหมเนี่ยอาคารหนึ่งอันที่เสร็จสมบูรณ์หน่อยแล้ว
คันหนึ่ง